สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ก่อนที่เราจะได้ทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็มีโอกาสนะครับพาครอบครัวนะครับพาครอบครัวนะครับ มาไหว้พระขอพรนะครับ วัด เทพ สอนธรรมารามนะครับ หรือหลวงปู่สวงนะครับ ที่อยู่ตรงปทุมธานีครับ ติดกับถนนเส้น 345 นะครับ ที่เรามาจากรังสิตมุ่งหน้าไปบางบัวทองนะครับนี่ก็เป็นวันดีนะครับ ได้พาครอบครัวนะครับ มาไหว้ ขอพรนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ก็มีคนมา ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ออกจากบ้านปุ๊บนะครับ ฝนตกปั๊บนะครับ ฝนตก ก็คิดว่ามาที่วัดนี่ สงสัยจะลงรถลำบากนะครับ ไปก่อนถึงประมาณ 2 กิโลครับฝนตรงนี้ไม่ตกเลยนะครับ ไม่ตกเลยนะครับ ก็บรรยากาศมาฝาก FC นะครับหนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel ทุกคนนะครับ
ไม่เอารองเท้าก่อน
นี่นะครับ ลูกสาวก็ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงนะครับ ขอให้ FC นะครับที่กดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่นนะครับ Channel นะครับ ได้โชคได้ลาภไปด้วยกันนะครับ สาธุสาธุ
เขียดอยู่
นี่นะครับ วันนี้ วัดเทียนถวายนะครับมา ไหว้พระครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับ ดูบรรยากาศด้านข้างนะครับเนี่ย นะครับ ก็จะมีพระทำวัดเย็นนะครับ เป็น กิจวัตรของสงฆ์นะครับนี่โบสถ์ทางซ้ายมือนะครับนี่ก็จะไป นะครับ วัดเทียนถวายนะครับ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเป็นสถานณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับ FC หนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ มาไหว้กราบไหว้ขอพรและให้อาหาร น้องๆนะครับดูนะครับน้องๆมะหมาสี่ขานี่เองครับนี่นะครับเราก็จะพา ครอบครัวนะครับ ครอบครัวของหนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ มาทำบุญนะครับ โดยการซื้ออาหารนะครับ อาหารสัตว์มาให้กับ หมาจรจัดนะครับ หมาที่อยู่ที่วัดเทียนถวายนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับที่เราได้ไป ขอพรนะครับก็คือวัดเทพสอนธรรมารามนะครับ เป็นวัดของหลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งอยู่จังหวัดปทุมธานี ห่างจากวัดเทียนถวายนะครับ ประมาณ 3 กิโลนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ นี่คือบรรยากาศจะมีลาน กว้างๆนะครับ แล้วก็จะมี ได้ยินเสียงพระนะครับทำเย็นนะครับทำวัดเย็นนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะมีนะครับมีต้นไม้ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลาปล่อยกบปล่อยอะไรนะครับ นี่ก็จะพามานะครับ ลูกหลานมาวิ่งเล่นออกกำลังกายกันได้นะครับ นี่ก็จะมีน้องมะหมาสี่ขาครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ อยู่ตรงบริเวณหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ วัดเทียนถวายนะครับ เพื่อบูชาหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาวัดเทียนถวายเองนะครับ ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับประดิษฐานนะครับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อนะครับประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีเรือนะครับ เรือทรายนะครับล่องเรือทรายตรงนี้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ มีต้นไม้ใบหญ้านะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะมองเห็นนะครับ อันนี้ก็กำลังเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่นะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวอีกกิจกรรมหนึ่งครับ พาลูกหลานนะครับ มาทำบุญไหว้พระให้อาหารมะหมาสีขาแล้วก็ให้อาหารปลานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ หนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ ก็ได้พาทุกท่านนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภใครที่เจอปัญหาอุปสรรคในชีวิต ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ สาธุสาธุนี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของหลวงปู่ทวดนะครับ วัดเทียนถวายนะครับ วัดเทียนถวายนี่ก็กำลังนะครับเทปูนนะครับ เพื่อให้เชื่อมกับสะพานนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ช่วงนี้น้ำก็จะลดน้อยลงมาเหมือนน้ำกำลังลงนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเรือทรายนะครับ เรือทรายนะครับสะพานนวลชวีนะครับ วันนี้หนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ ก็ได้พาทุกท่านมาไหว้พระขอพรชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ วัดก็จะมีนะครับ ให้ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ก็จะมีศาลต้นไทรครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ที่เห็นอยู่ต่อหน้าเราก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ไว้เก็บอัฐิของอดีตเจ้าอาวาสนะครับ มาทุกยุคทุกสมัยนะครับ จะเห็นบรรยากาศนะครับ เห็นบรรยากาศนะครับวันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่นะครับ เจดีย์เก็บอัฐิของเจ้าอาวาสทุกยุคทุกสมัยนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ผ่านมาหลายร้อยปีนะครับ แต่ว่าก็ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ ฝากให้ FC นะครับ ถ้ามีโอกาสได้แวะเยี่ยมเยียนมาแถวปทุมธานีนะครับ ติดกับถนนเส้น345นะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำวัดนี้นะครับ วัดเทียนถวายนะครับ วัดเทียนถวายนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ พระก็มีการปฏิบัติดีนะครับ มีกิจกรรมทำวัดตอนเย็นนะครับวันนี้ก็ มาแป๊บเดียวนะครับ เราก็ได้ นะครับได้ทำก็สบายใจนะครับ ก็สบายใจนะครับ
ไปเธอไป